สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้อยู่ในสัปดาห์ที่ 21 นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย คณิตคิดสนุกค่ะ คณิตคิดสนุก จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวัด การชั่ง การตวง เวลา ค่าของเงิน จำนวนและตัวเลขนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้าง การวัดมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้การวัดก่อนนะคะ การวัด เด็กๆดูนะคะ การวัดเห็นไหมคะ ใช้อะไรวัดบ้าง เด็กๆเรียนรู้แล้วนะคะ เคยผ่านการเรียนรู้ตั้งแต่ชั้นอนุบาล1มาแล้ว วิธีการวัดนะคะ วิธีการวัดเราจะวัดจากไม้บรรทัด อันดับแรกเลยเด็กๆยังไม่รู้จักการวัดจากสายวัดหรือจากตลับเมตร เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเรียนรู้กับการวัดด้วยไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการชั่งค่ะ การชั่งจะเป็นกิโลนะคะ ในห้องเรียนครูคิดว่าอนุบาล1ก็เรียนมาแล้วนะคะ มันจะมีการชั่งแบบเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นเอาผลไม้มาชั่ง เป็นกิโลเล็กๆนะคะ ต่อไปเรามาดูการตวงค่ะ การตวงก็คือใช้ถังหนึ่งถังใส่น้ำเลยเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มีแก้วตวงวางไว้แล้วเราก็มาตวงกัน แข่งขันกันว่าใครจะเยอะกว่ากันใช้เกมแข่งขันกันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูเวลา เด็กๆก็จะเรียนรู้เวลา เวลาเช้า เวลากลางวัน เวลาเย็น แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัวเลข ตัวเลขก็การบวกลบนะคะ การบวกลบ การนำมารวมกัน การโยนทิ้งไป ค่าของเงินจำนวนบาท เป็นบาท เป็นสตางค์ เป็นแบงค์นะคะ ต่อไปสุดท้ายเลยจำนวน จำนวนก็คือตัวเลขนั่นเองนะคะ เอาอันนี้มาเพิ่มกับอันนี้เขาเรียกว่าการบวก เอาอันนี้มาเพิ่มกับอันนี้การบวกนะคะ การลบก็คือโยนทิ้งไปหักเสียแตกหักนั่นเองนะคะ เด็กๆก็พอเรียนรู้พอสังเกตแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเรียนรู้ในห้องเรียนกันให้มากกว่านี้นะคะ วันนี้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจเรื่อง คณิตคิดสนุกหรือยังคะ เด็กๆลองเรียนรู้อยู่ที่บ้าน ลองช่วยคุณพ่อคุณแม่นับเลขแล้วก็บวกเลขกันเอง ลบเลขกันเองกับคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องข้าง ในบ้านนะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย